สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ขนมจีบวันนี้เอามาอยู่ที่สองพันลูกค่ะ ช่วงนี้ฝนตก
สองพันเหรอคะเนี่ยเหรออ๋อ
จ้ะ จ้ะ
ขนาดฝนตกยังสองพันลูกเหรอ
<laughs>
โอ้โห
แต่แฟนขายสุวรรณภูมิมาไปวันนี้แฟนเอาไปเท่าไหร่ แฟนเอาไป สี่พันห้า
โอ้สุวรรณภูมิสี่พันห้า
จ้ะ
สี่สิบนี้ได้แคบหมูแบบนี้เนาะสองถุงใช่ไหม
ค่ะสองถุงค่ะพี่ชุดละสองถุงค่ะ
อ๋อโอเค แคบหมูแบบนี้เหมือนเดิมคราวที่แล้วเขาก็แถมแบบนี้แหละ
เขาบอกว่าซื้อกินมันไม่เหมือนของหนูทำไง
อืม
คือขายตรงนี้ได้สองสามเดือนนี่แหละ
เจอแล้ว เจอแล้ว
แต่ตรงนั้นยังมีอยู่ไหมคะตรงลาดกระบัง
มีค่ะแฟนขายแล้วโรงเรียนเทคโนช่วงนี้หยุดปิดเทอม
อ๋อ ตอนนี้อยู่ที่พาซิโอลาดกระบังนะคะ เราเจอแล้วขนมจีบเจ้าอร่อย เคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่ง
ไปกินตรงลาดกระบัง
ตอนนั้นเขาขายอยู่ตรงหน้าตลาดสุวรรณภูมิเนาะตลาดนัดสุวรรณภูมิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่
อืม ตรงนี้คือพาพาซิโอลาดกระบังนะคะ
ตีบ่ายสามถึงสามทุ่มค่ะ
กี่โมงนะคะ
บ่ายสามถึงสามทุ่ม
อ๋อ ขายบ่ายสามถึงสามทุ่มโอเค
เดี๋ยวหลอดจะเอาไหมเดี๋ยวเอาขนมจีบอย่างเดียว
เดี๋ยวสั่งกลับบ้านเนาะ
จีบอย่างเดียว
ขนมจีบอย่างเดียวเอาสี่สิบบาท ได้กี่ลูกนะคะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบลูกค่ะ
โอเค ยี่สิบลูก ลูกละสองบาท โอเค เอาสองชุด
ได้ค่ะแถมแคบหมูชุดละสองถุงค่ะ
สี่สิบบาทนะคะ ได้ยี่สิบลูก ลูกละสองบาทเนาะ แล้วก็แคบหมูนี่แถมอยู่แล้วเนาะ
สิบจ้าสิบเอ็ด
สี่
สมัยแต่ก่อนห่อเองก็จะแถมอยู่ <laughs> ตอนนี้จ้างก็ห่อ
อ๋อ สี่สิบนี้ได้แคบหมูแบบนี้เนาะสองถุงใช่ไหม
ค่ะสองถุงค่ะพี่ชุดละสองถุงค่ะ
อ๋อโอเค แคบหมูแบบนี้เหมือนเดิมคราวที่แล้วเขาก็แถมแบบนี้แหละ
ทำเองแคบหมูชิมได้พี่ ใส่ถุงรวมกันหรือแยกคะ
รวมกันนะได้รวมกันก็ได้ค่ะ
รวมกันไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เนี่ยตรงนี้คือเหมือนเป็นตลาดตอนก็คือบ่ายสามถึงสามทุ่มก็จะขายเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นตลาดนัดพาซิโอ
อ๋อตลาดนัดพาซิโอนะคะตอนเย็น
ขอบคุณมากค่ะพี่
ร้านเขาขายอยู่ตรงนี้
จ้ะ อยู่ข้างหลัง เอ็ม เค เลย
โอเคตรงนี้เลย เอ็ม เค เนาะ แล้วตรงสุวรรณภูมินั้นยังขายอยู่ไหมคะ
แฟนหนูขายจ้ะ
อ๋อแฟนขายขายตอนเย็นเหรอคะตรงสุวรรณภูมิ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ขอบคุณนะคะพี่
ค่ะ
จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี้เท่าไหร่นะพี่ลืมไปละ
ชิ้นละสิบจ้ะคุณพี่
ก๋วยเตี๋ยวหลอด อ๋อชิ้นละสิบบาท
เดี๋ยวหลอดไม่ได้เติมเยอะ
อ๋อ
ค่อยเติมไปเพราะว่า กลัวมันเละ
อืม อันนี้เอามาเยอะไหมเนี่ยขนมจีบ
ขนมจีบวันนี้เอามาอยู่ที่สองพันลูกอะช่วงนี้ฝนตก
สองพันเหรอคะเนี่ยเหรออ๋อ
จ้ะ จ้ะ
ขนาดฝนตกยังสองพันลูกเหรอ
<laughs>
โอ้โห
ขายอยู่ได้ประมาณเนี้ยพี่ช่วงนี้
เออ
ฝนมันตก แต่แฟนขายสุวรรณภูมิมาไปวันนี้แฟนเอาไปเท่าไหร่ แฟนเอาไป สี่พันห้า
โอ้สุวรรณภูมิสี่พันห้า
จ้ะรับเท่าไหร่จ๊ะ
เพราะตรงนั้นพี่เห็นต่อคิวเลยใช่ไหมจะเยอะเลย
ใช่ค่ะ
อืม แล้วสองพันลูกนี่คือประมาณกี่โมงหมดอ่ะเดี๋ยวก็ถึง
ตอนนี้อยู่ประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มอ๋อ
จ้ะ
อันนี้มันเพิ่งแค่สามโมงครึ่งเองเนาะคนเขาก็เพิ่งเริ่มมาใช่ไหม
ใช่ค่ะคนนัดยังตั้งไม่เสร็จค่ะคุณ
อ๋อ
คนจะเดินประมาณห้าโมงอ่ะเยอะหน่อย
อืม ต้องห้าโมงเนอะประมาณห้าโมงแดดร่มลมตกเนอะมันเริ่มเดินเนาะ
จ้ะเขาเลิกงานเลิกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วก๋วยเตี๋ยวหลอดนี้ทำมาเยอะไหม
ก๋วยเตี๋ยวหลอดวันนี้หนูเอามาสี่สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบเอ้ยสี่สิบกว่าโล
สี่สิบเท่าไหร่นะ สี่สิบกว่า
ตัวละสิบบาทแล้วหนูเอามาสี่ตัวสี่สิบห้าตัวจ้ะ
อ๋อสี่สิบ อ๋อ เพราะคนน่าจะชอบกินไอ้ขนมจีบเนาะ
สี่สิบห้าสิบคนชอบกินขนมจีบเป็นหลักค่ะ
เออ
เขาบอกว่าซื้อกินมันไม่เหมือนของหนูทำไงเขาก็
อืม
ขอซื้อ
มันอร่อยตรงนี้แหละตรงแคบหมูเนี่ยแหละ
ค่ะ
กินกับน้ำจิ้มแล้วอร่อย ที่ติดใจ
จ้ะ
มีสองที่ที่ตลาดน้ำสุวรรณภูมิเนาะกับที่ตรงนี้พาพาซิโอลาดกระบัง
จ้ะบางทีบางวันลูกสาวก็ไปขายวัดพลมั่งตลาดน้ำชัยมั่ง
ที่ไหนอะคะตรงไหน
ตลาดวัดพลน่ะเลยหัวตะเข้ไปนิดนึง
อ๋อวัดทน
จ้ะแล้วก็ตลาดน้ำชัย
โอเค
แต่วันนี้หยุด <laughs>
อืม